สิ่งที่แบงก์ชาติ และสมาคมธนาคารและผู้ให้บริการทั้งหลายลุกขึ้นมา ทำอย่างจริงจังมากๆนะคะก็คือเราอยากตัดเส้นทางเงินนี้เราอยากตัดตอนตัดเครื่องมือหากินของมิจฉาชีพ แล้วเวลาเราจัดการเรื่องนี้ค่ะ มันมีม้าที่เป็นม้าอยู่แล้วเนาะที่อยู่ในระบบ เราต้องกวาดออกให้หมด แต่เรากวาดแต่สต็อกที่มีอยู่ในระบบไม่ได้เราต้องกันไม่ให้โฟลว์ใหม่เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดบัญชีใหม่ก็ต้องเข้ม ไม่ใช่ว่าเรากวาดอันนี้ออกไปแล้วโฟลว์ก็เข้ามาตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็ไม่หายเราไม่สามารถ คุมกำเนิดมันได้นะคะเราต้องการตัดตอน ให้สูญพันธุ์ไป เพราะฉะนั้น เราต้องทั้งดูว่าบัญชีเดิมที่มีอยู่กับบัญชีใหม่ที่จะเข้ามา ถ้าเป็นม้าดำเนี่ยระงับทุกบัญชีทุกธนาคารทุกช่องทาง นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ช่องทางสาขาคุณจะทำธุรกรรมอะไรไม่ได้เลย เราก็ไม่สามารถเปิดบัญชีใหม่ได้ด้วย นะคะเป็นม้าเทาเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าจะเปิดบัญชีเข้ามาที่สาขา แล้วต้องมีการพิสูจน์ตัวตนและยืนยันตัวตนที่เข้มข้นมากนะคะว่าคุณเอาบัญชีนี้ไปใช้ทำอะไรคุณมีอาชีพอะไรวัตถุประสงค์อะไรนะคะมันจะไม่ได้เปิดง่ายๆนะคะม้าน้ำตาลก็เหมือนกันม้าน้ำตาลตอนนี้ยังแลกเปลี่ยนเป็นชื่อคนไม่ได้นะคะแลกเปลี่ยนเป็น ID ไม่ได้เพราะว่าติด PDPA แต่ว่าแลกเปลี่ยนเป็นลักษณะของบัญชีได้ แล้วก็ทำให้การจัดการเป็นมาตรฐานเดียวกัน มีคำถามนะคะถ้ารู้ว่าเป็นม้าดำม้าเทาแล้วเนี่ยระงับได้เร็วแค่ไหน พวกแบงค์สามารถไประงับได้เร็วแค่ไหน ตามมาตรฐานปปงนะคะที่มาถ้าเกิดรายชื่อปปงมาแล้วเนี่ยค่ะปปงเขาบอกว่าคุณต้องปิดภายใน2วัน นะคะ CFR ตอนนี้ของเรามีการประกาศทุกวันนะคะ สิ่งที่ปปงบอกว่าอันนั้นเป็นมาตรฐานขั้นต่ำ2วันตอนนี้ที่สมาคมธนาคารทำค่ะก็ทำได้ดีกว่านั้นบางแบงค์ทำได้ดีกว่านั้นนะคะบางแบงค์ก็สามารถระงับได้เลยภายในวันเดียวภายในทันทีที่ประกาศชื่อนะคะยังมีบางแบงค์ที่ยังอาจจะทำไม่ได้เร็วขนาดนั้นเราและสมาคมธนาคารจะ เพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้เพื่อให้มันรวดเร็วและจัดการได้ดีขึ้นนะคะ